สวัสดีค่ะ เอิร์ธ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะทุกคนเราก็มายิงซอมบี้กันใน map อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อืม มาดิเฮ้ย ที่มี อาร์ พี จี ไม่มากันเยอะๆ มา มาให้หมด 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 ใครก็ได้ไปช่วยอุดทีระหว่างที่เรายิงเนี่ย ต้องไปอุดสักคนนึงอะ ต้องอุดอะ ไม่นั้นไม่ได้จริง อู้
ก่อนทุกคน
อู้พี่จะไปทันไหมพี่กำลังเก็บอันเนี้ย พี่ต้องอุดรูเนี่ย พี่กำลังวิ่งอะ โอ้ยแย่แล้ว พี่ว่าพี่ไปไม่ทันแน่เลย รีบซ่อมก่อนดีกว่า
ต้องซ่อมพี่เดี๋ยวบอสมันจะมา
ไฟฟ้าสว่างขึ้นหรือเปล่ามืดดิ
มันสว่างขึ้นพี่อิน มันสว่างแบบหมอกหมอกอะเก็ตปะ พี่ซ่อมไม่ทันชี้หายแล้วค่ะมุงช่วยผมด้วยค่ะมุง พี่ซ่อมไม่ทันน่ะ มันมาแล้ว ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ไม่ไม่ไม่หมายถึงซอมบี้มันเริ่มมาเยอะแล้วพี่ซ่อมไม่ทัน คนเดียวสามรูตรงนี้มันจะไหวเหรอ โอ้ยไอ้โอ้โห อาร์ พี จี ต้องมาแล้วแหละ สปอต อาร์ พี จี ต้องเข้า โอ้ย เป็นอะไรนักหนาเนี่ย มันมีหลายรูจนพี่หลบไม่ทันแล้วเนี่ย อืม โอ้ย ชื่อมันให้ตายดิ อุ้ย
มาดิอือมันติ้วมาดิจะตายแล้ว
พี่ต้องซ่อมอันนี้ก่อนอ่ะ ไม่งั้นไม่ไหว กระสุน อาร์ พี จี หมดแล้ว แย่แล้ว ลำบากแล้วพี่ เออ ทุกคนสงสัยพี่อินมันมันซื้อปืนใหม่ยังไงอะสงสัยอะ หนูซื้อไม่เป็น หนูก็ได้แค่ปืน อ้าววิ่งไปเอา airdrop ไม่ทันแน่เลยอะ
มามามาตาย
วิ่งอยู่วิ่งแบบสุดชีวิตอะ อยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกลอะค่ะ
เนี่ยเออเออเนี่ยเนี่ย
ได้แล้วเย่
เนี่ย
มันซื้อตรงไหนวะ เยอะเยอะผมเลยบอก
อืม
แล้วอย่าอย่าแย่ง
มันซื้อยังไงอะ
กดซื้อ
แล้วซื้อด้วยอะไรอะ ตังปะ อ๋อสีเหลืองเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เกี่ยมาอยู่ล่างเกือบหมด
อุ้ยพี่
ให้เงินที่หนึ่งคะแนนที่หลัง
ไอ อ่า
เออไม่ต้องห่วงว่า sniper
ข้างแกะสลัก อีก มาเยอะ
ต้องรีบไปซ่อมแล้ว
ตรงนี้ละ
เอ่อ อะไรที่พี่ทำได้พี่ก็จะทำ ตอนนี้พี่กำลังอุดรูรั่ว หมดละ อุดละ
เฮ้ยทุกคนข้างบนข้างบน
ข้างบนเยอะมากเลยเหรอ กำลังไปรอแป๊บนึง
ข้างล่างก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ย
ข้างล่างก็ไม่ใช่น้อย ช่วยเดี๋ยวไปช่วย
กำลังขึ้นกำลังขึ้น แต่ด้านล่างก็ไม่ไหวเหมือนกันแฮะ ถ้าไม่มีใครอยู่จริงๆอ่ะ ด้านล่างไม่ไหว
วิ่งมาดิ
ด้านล่างไม่ไหว ด้านล่างตรงนี้ไม่ไหว ตรงนี้ไม่ไหว ถ้าถ้าอยู่คนเดียวไม่ไหว แล้วรีบกำจัดมันรีบกระทืบมัน
โอ้ย
ตรงนี้มันอยู่เพียบเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอจัดการก่อน เรียบแล้ว เปลี่ยนแผนที่แล้ว เปลี่ยนแผนที่แล้ว
พี่บอสมาพี่บอสมา
พี่ไปเอาชาเขียวมากินได้ไหมทุกคน พี่อยากกินชาเขียวมากเลยอะ
ไอ้บอสก็ด่านไอ้ Tower Defense อะ
พี่ไปเอาชาเขียวมากินก่อนนะ
พี่อย่าเพิ่งบอสมาเร็ว
บอส
แย่เลยฮะ
บอสบอสเป็นบอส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 
บอสมาตรงไหนอะ
ซื้อปืนซื้อปืน ซื้อปืนก่อนซื้อปืนก่อน
ซื้อปืนยังไง เฮ้ย airdrop airdrop พี่วิ่งสุดชีวิตแล้ว อู้
พี่เดี๋ยวผมจะเป็น sniper อยู่ตรงนี้เองพี่
เออว้าว
ซื้อปืนยังไงก็ช่างก่อน
คนหนักนี่หว่า ซื้อปืนคนหนัก
หนักมากไหมกี่โลพี่
หนักแบบจัดเลยอะ
ตอนนี้พี่กำลังตั้งใจดูมาก โอ้โห เลือดขนาดนี้อยู่ไหน อ๋อนั่น ยิงอยู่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 ยิง
ไม่เยอะเลย
ยิงอยู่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 ยังยิงอยู่
ยิงเลยยิงยิงเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่อุ้ยวงอะไรอะวงตาการเหรอเลิศนะว่าไม่ได้ อุ้ยจริงด้วย ถ้าเจอ อาร์ พี จี เราจะเป็นไงนะ อืม อืม
sniper
ยิง หมดแล้วเลิศ
พี่ sniper last shot sniper last shot
Easy Easy
เปลี่ยนแผนที่เอาอะไรอะ
ด้านไหนด้านไหน
เอาเบอร์
เอาด้านไหนก็ได้
เบอร์เกอร์ อยากกินเบอร์เกอร์ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนได้ไหมจะทันปะ
ไม่น่าพี่มันเปลี่ยนแผนที่เร็วมาก
โอ๊ย แล้วพี่จะเข้าได้ไหมล่ะเนี่ยวันนี้
สนุกอ่ะ ใช่สนุก
ใช่มันสนุก
มันมันมาก
คือคือพี่ยมรู้ไหมมันมันเป็นเพลงเกมนิกเกอร์บอสโหมด normal ของ จี ดี เอส แบบผมฟังแล้วมันคล้ายๆ
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนสร้างสร้างฐานสร้างฐานสร้างสร้างฐานเพื่อ สร้างสร้างป้อมปืน
ฐานมันปิดไว้อยู่แล้ว
สร้างป้อมปืนทุกคนสร้างป้อมปืนสร้างป้อมปืน สร้างป้อมปืน
ขอกระสุนหน่อยดิขอกระสุนหน่อย
เอ้ยกระสุนมันมันขอไม่ได้
มาแบบรวดเร็ว
เราไปป้องกันด้านล่างนะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อยู่ข้างบนเพราะว่าพี่เล่นพี่เป็น sniper
มาแบบเร็วๆมาถึงแล้ว ไปหยิบชาเขียวมาด้วยเนี่ย
ว่าไอไอ ไอ เอฟ เอ เค ไม่ต้องห่วง
โอ้ my gosh
พี่เป็น sniper
ไอ้เหี้ยแบบมี
รอยทุกเกม
พี่บูมากเลย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพี่บูมาก ได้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 พี่กำลังบูเลย พี่คือบูมาก แต่ว่าพี่อยากให้มันเยอะๆแล้วยิงทีเดียวมากกว่ามันสบายใจกว่า
อ้าว
อ้าวเปลี่ยน
อีก
เปลี่ยนอีกแล้ว
ไม่บอสก็ power defense อะ
ใช่ไม่บอสก็
ไม่บอสก็ power defense อะเนี่ย
ท้าว่า
พี่เตรียม อาร์ พี จี ไว้ เผื่อมันมาเยอะๆแล้วยิงไม่ทัน สู้ๆด้านบนอะสู้ๆด้านล่างก็ไหวอยู่ ไอ้ของเหลืองไม่เห็นอะ เอาเป็นว่าพี่ไม่ยิง อาร์ พี จี แล้วกัน
จอ จอเลย อย่างแรงเลยพี่ พี่ผมต้องไปแล้วพี่บ้าน
หรอ ไม่นะ เสียใจเลย โอ้โห มาเพียบเลย
พี่บ้านผมล้มอย่างแรงพี่ เยี่ยม
บายบาย มาเล่นกันอีกฮะ โว้ย บอสมีปีก ไอตัวมีปีกอะ แล้วมันซื้อปืนยังไง ก็ยังซื้อไม่เป็น ก็เล่นอย่างนี้ไปแล้วกันนะ เฮ้ย หนูไม่รู้อะไรแล้วเนี่ย หนูงง ซื้อปืนก็ซื้อไม่เป็น พี่อิมโดนกระทืบอะ อาร์ พี จี เถอะ ถ้ามันเยอะขนาดนั้นนะ อาร์ พี จี พีทีเดียวก็น่าจะแรงนะ พี่ ชุบอยู่ชุบอยู่เออ ไปลงนรกซะ ไปไปลงนรกไป แม่หนูล้มอ่ะแม่ แม่หนูล้มอ่ะแม่ ขอบคุณฮะ ได้เวลาใช้ปืนพกปืนพกพันสามพันเมตรสินะ บงบงบงสามพันเมตรจริง ยิงโคตรไกลปืนพกนี้โอ้โหพี่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อ้ายเดี๋ยวพี่ไปเก็บเศษอันนั้นก่อนสีเหลืองเหลืองทองทองอ่ะ โอ้ยยิงแทบไม่ทันแล้ว มีนอย่าเพิ่งตาย โอ้ยยิงแทบไม่ทันแล้วด้วยขวานปากมัน อืม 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 หนูไม่ไหวแล้วพี่หนูเหนื่อยหนูขี้เกียจยิงหนูเลยไปไอ้นั่นแทน ไปลงนรกซะไอ้ซอมบี้ทั้งหลายผุดขึ้นมาจากที่ไหนลงไปลงกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องขึ้นสวรรค์ลงนรกกลับไปเหมือนเดิม โอ้ยพี่ไม่รู้ซื้อปืนไงอะพี่ซื้อปืนเป็นนะพี่คงซื้อไปนานแล้วแหละ เหนื่อยอะ พี่หน้าด้านพอ ไอ้อองล้ม อองล้มเดี๋ยวพี่จับเองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูชุบเองใครล้มเดี๋ยวหนูชุบเองโอเคเนาะ เดี๋ยวไว้หนูจะจะตายจะตายจะตายแล้ว ช่วยด้วย ล้ม ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่พี่อยู่ใกล้
จะตายแล้ว สำลักชาเขียว หนูไม่รู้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 อะไรเลยหนูไม่รู้ เร็วเร็วเร็วรีบฆ่าตัวพวกนี้หมดเร็ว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 
สามตัว
เร็วอีกไม่เยอะอีกไม่เยอะเออ
เออโอเค แล้วไปมาแบบ Tower Defense
เขาเขา Defense Simulator แบบแบบแบบกำเนิด Tower Defense
โอเคบอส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 
บอสมาแล้ว เร็ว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 แบตจะคิดแล้ว
ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับทุกคนเร็ว
ไอ้ท็อปอยู่ไหนอะ
ซื้อปืนก่อนซื้อปืนก่อนขอซื้อปืนก่อน
นั่นไง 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 นั่นไง
ๆทำไม
รีบวิ่ง
ซื้อปืนก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวซื้อปืนก่อนซื้อปืนซื้อปืน
ซื้อของก่อนช้อปปิ้ง
เดี๋ยวเร็ว
ซื้อบ้าง
Do you know what you are shopping?
เอ้ย มันสัก มันสักอะไรวะ
I'm shopping อยู่ค่ะ
กาใช่ไหม กาใช่ไหมไม่เอาดีกว่าปืนตีบอสไอ้ปืนที่มันตีบอสก็ดีที่สุดตอนนี้
ช้อปปิ้งเหรอ
ปืนผมตีว่าดีที่สุดเดี๋ยวตีคนอื่นไม่ยิงเลย
ไหนว่าบอส
บอสจะเกิดตรงไหนอะช่วยบอกทีดิ
เพราะมันยังไม่เกิดเพราะมันยังไม่เกิด
กานี่มั้ง
นี่ไง ยิงซอยมันให้ร่วง เพราะมันทำแผนเราจะทีเร็ว เร็วเลย โอ
มาแล้วจะ
้
จะขีดจะขีดทะลุท้องให้
อย่ายิงบอลมัน มันจะมันจะตายแล้วเร็วเร็วเร็วดูหน่อยดูหน่อยเวลาดูไว้ดูไว้ ลูกน้องเยอะเกิน วิ่งไล่ตามตูดแทบไม่ทันแล้วเนี่ย จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เร็วเออ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย